หลายคนก็ได้ติดตามข่าวนะคะที่ศาลฎีกายกฟ้องคดีชายชุดดำประทะแยกคอกวัว สิบ เมษายน ห้าสาม ชี้พยานโจทก์ยังมีข้อสงสัยให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลยก็ยกฟ้องไปนะคะวันนี้ทางด้านของศาลฎีกาก็ได้มีการอ่านคำพิพากษาผ่านระบบ video conference นะแล้วก็มีทางด้านของโจทก์ที่ยื่นฟ้องเอ่ออ้วนสุ่มศรีนะชาวกรุงเทพไก่เตี้ยอยู่เย็นเชียงใหม่แล้วก็ณสุริชาอุบลราชธานี เล็กภาคีฉายกรุงเทพออนชูศรีกรุงเทพจำเลยที่ หนึ่งถึงห้า ค่ะร่วมมีอาวุธเครื่องกระสุนและวัตถุระเบิดนะแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองในที่ชุมชนโดยไม่ได้รับอนุญาตจำเลยทั้งห้ายังหลบหนีนะ แล้วก็พวกที่ถึงแก่ความตายไปแล้วเนี่ย ร่วมกันกระทำความผิดหลายกรรมต่างวาระนะแล้วก็ร่วมกันพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนที่สามารถใช้ยิงทำลายทำอันตรายแก่ชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินให้เกิดความเสียหายได้อาทิตอนนั้นคือที่เขาจับได้ก็คือมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เอ็ม สิบหก เอช เค สามสิบสาม หรือปืนอากานะคะซึ่งไปก่อเหตุที่แยกคอกวัวถนนตะนาวถนนประชาธิปไตยแขวงบวรนิเวศเขตพระนครช่วงหนึ่งศาลท่านได้บรรยายพิเคราะห์หลักพยานหลักฐานที่โจทก์จำเลยนำสืบโดยละเอียดบางส่วนของคำพิพากษาอธิบายถึงบันทึกถ้อยคำให้การซึ่งมีลักษณะลอกเลียนกันมา เกือบเหมือนกันทุกถ้อยคำขณะที่อีกส่วนบรรยายถึงพยานโจทก์ที่ระบุเห็นผู้ตะโกนด่าพยานจากรถตู้เป็นจำเลยที่หนึ่งซึ่งปกติความสามารถในการจดจำบุคคลจะลดน้อยลงเมื่อเวลาผ่านไปแต่พยานเบิกความในคดีไต่สวนการตายของนายฮิโรยุกิมูราโมโตะพยานกลับจำตำหนิรูปพรรณสันฐานของชายบนรถตู้ ไม่ได้ต่างกับที่เบิกความว่าเป็นจำเลยที่หนึ่ง จึงมีน้ำหนักน้อยพยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมาจึงมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยที่หนึ่งร่วมกับจำเลยที่สองได้กระทำผิดจริงหรือไม่ศาลท่านให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้แก่จำเลยที่หนึ่ง ที่ศาลล่างทั้งสองได้พิจารณาพิพากษามาเนี่ยศาลท่านก็ ตกลงให้ยกฟ้อง เขาก็บอกว่าคือการให้การมันขัดขัดกันเดี๋ยวเดินกำลังกลับไปดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อกี้มันเด้งออกไป
สองศาลสองศาลก็ยกฟ้องด้วยเหรอ
ก็คือเขาก็บอกว่าการให้การสองครั้งสามครั้งเนี่ยมันขัดกันเองคือไปจำพยานหลักฐานของคนหนึ่งได้แต่อีกคนหนึ่งกลับจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เนี่ยท่านบอกว่าตามที่พยานศาลล่างทั้งสองพิพากษาให้ลงโทษศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลยที่หนึ่งฟังขึ้นพิพากษากลับให้ยกฟ้องและก็ออกหมายปล่อยตัวเลยแสดงว่าต้น นะ
อืม
กับอุทธรณ์
อ่า
ลงโทษไปแล้ว
ครับ
ก็แสดงว่าติดคุกอยู่ใช่ไหม
ติดคุกอยู่
ได้รับการปล่อยตัววันนี้เพราะ
ตายฟรีตายฟรีก็ตายฟรีไป ตายฟรีเจ็บฟรีไป
อืม
แต่ก็หลายปีนะสิบปีนะ
สิบปีแล้วค่ะ
ใช่
มันอาจจะเราแต่ท่านก็ติงเรื่องสำนวนคดีอะว่ามันคำให้การคำเบิกความทำไมเหมือนลอกกันมา
อ่า
ทำให้ดูมีพิรุธ
มีแตงโมมะเขือเทศเยอะแบบไม่ทราบ
แต่มีคนตายจริงอยู่ในนั้น
ตายตายจริงที่ก็นี่ไง
ตายจริงเจ็บจริงพระเอกร่มเกล้าไง
ก็ใช่ไง
ร่มเกล้าทุวธรรมไง
เยอะแยะ สองกองร้อยละลายไปคืนเดียวอ่ะ
อืม ใช่
หาไม่ลุงตุงนางกันโอ้ขึ้นรถปิกอัพไปเทกันหน้าโรงเรียนสตรีวิทย์อีกอ่ะ
อืม
นะ ก็ตายฟรี
รู้สึกมีนักข่าวญี่ปุ่นด้วยมั้งที่เสียชีวิต
ตายฟรี
นะคะ
ปล่อยไป
เอาละอ้าวส่วนอีกอันนึงตอนนี้กำลังติดตามอยู่เห็นมีข่าวนี้ยังไม่เห็นนะคะกรณีคลิปการไปพูดของอั่งอัง นางสาวอัครสรโอปิลันนะบนเวทีเสวนาชื่อถ้าการเมืองดีนักเรียนนักศึกษาจะรักชาติกันอย่างไรเห็นรู้สึกไปพูดที่ ห้องประชุมคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาที่
อ๋อนี่ไม่จบใช่ไหม
ไม่แน่ใจว่าตกลง เขาออกหมายจับยัง
ออกมาจับแล้วไง
เหรอฮะ
ออกมาจับแล้วไม่ใช่เหรอนี่นี่ใน
เพราะว่าคลิปนี้ถูกแชร์ต่อกันเยอะว่ามันมีบางถ้อยคำที่มันไปพาดพิงอ้างอิงถึง
ในเว็บ ก็ในนี้เห็นบอกว่า สชอ ยื่นปอทแล้วจับอังอังหลานสาวธนาธรโพสต์ TWITTER หมิ่นเบื้องสูง
อ๋อเหรอ
มีแค่เนี้ย
อ๋อเหรอฮะ
อ่า
นี่นี่นี่กำลังหาอยู่เนื้อหาว่าเอ๊ะตกลงยังไงนี่แจ้งก่อนหน้านี้คือที่เป็นข่าวนะคะบอกแจ้งจับอั่งอังหมิ่นเบื้องสูง Twitter กระทบจิตใจคนไทยปอทขอตรวจสอบก่อนส่งศาล อ่าเป็นกรณีที่ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดนะทางสังคมออนไลน์สชอกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับนางสาวอัครสรโอปิลันหรือว่าอังอังหลานสาวของธนาธรแกนนำคณะก้าวหน้าอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพเลยนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองหลัง Twitter ของเขาเองเนี่ยโพสต์ข้อความเหตุการณ์ประทะกันระหว่างผู้ชุมนุมกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรหกสามกับตำรวจที่หน้าศาลฎีกาเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์แล้วไปพาดพิงเบื้องสูงโดยมิบังควรนะคะแม้เจ้าตัวจะลบไปแล้วมีลบด้วยนะ
อืม
โพสต์ไปแล้วยังลบด้วยนะแต่ก็มีชาวเน็ตแคปหน้าจอไว้ได้
อืม ชาวเน็ตนี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ
เธอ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 นะเออ
เออ คิดยุ่งทำไมไม่เข้าใจ
เธอคิดอะไรของเธออยู่หน้าเหมือนธนาธรมาก
เหมือนดิเหมือนดิ
เธอคิดอะไรของเธออยู่ฮะ
โครงสร้างหน้าเดียวกันเลย
โพสต์ปุ๊บเธอคิดว่าเธอลบทันเหรอบ้าเปล่า
ไม่ได้เลย
คิดไม่ได้นะแบบนี้ก็ปรากฏมีหลักฐานทันที
คือ ไปยุ่งทำไมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องยุ่งกับอะไรที่มันเกี่ยวมาตราหนึ่งสองนะ กินข้าวไม่อิ่มหรือไงหรือก็อยู่นี่ไม่อยู่นี่มีสุขไงถึงต้องมาเขียนเรื่องพวกนี้
นี่เป็น วันนาทีนี้เป็นเจ๊สมพรปวดหัวเหมือนกันนะ
เหนื่อยนะคุณนะเจอลูกชายคนโตก็โดนหรือพี่สาวก็โดนใช่ไหมผู้หญิงอ่ะ
ลูกหลานเป็นแบบนี้ โดนหมดฮะ
เลยน้องชายก็โดนใช่ไหมสกุลทรใช่ไหมนี่หลานโดนอีกนะ
อืม นี่หลานอีก
ตายแล้วสกุลทรเจ๊ก็โดนเองนะเรื่องที่ดินนะ
เจ๊ก็โดนเรื่องที่ดิน เก๊กซิมเลยไหม
ตาย
เออนะคะ นี่เขาก็บอก
เจ๊งจริง
นะ ทางด้านของนักวิชาการอิสระนะ อัสดางยมนาคก็บอกว่า อ่า ผมผลกรรมเหมือนบูมเมอแรงนะ เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงต่อ
เออ มีเงินก็ไม่มีความสบายใจนะเจอคดีอย่างนี้ติดตัว
เนี่ย ก็ตอนนี้ทางด้านของผู้บังคับการปอท พลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัตินะคะ ทำการสืบสวนสอบสวนว่าเข้าข่ายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือไม่ แต่ทีนี้ปัญหาคือโพสต์ไปแล้ว แล้วก็โพสต์แรงด้วย แล้วเพื่อนแคปได้
อืม
ทำไงเธอนะ
ความผิดสำเร็จแล้วสิงั้นใช่ไหม
สำเร็จแล้วสิ ยังไงต่อดีนะ
ก็ไปแก้ข้อก็แก้ข้อกล่าวหาไป
อืม
จะรอดไม่รอดก็ต้องดูดูต่อไป
นะ
นะ
อืมอืม
อ่า
อ่าฮะ นี่นี่นี่เดี๋ยวดูต่อนะคะ เอาละส่วนทางด้านของคณะราษฎรเขาก็ยังเดินหน้านะ วันนี้เห็นทางด้านของรุ้งปนัสยานะคะ
เออเขาเดินจากโคราชมาถึงไหนแล้วล่ะ
เออเขาเดินจากโคราชมาเหรอคะ
ไผ่ดาวดินไง
ภายในดิน อ่ะ เดินทะลุฟ้าเนี่ยนะ
เดินทั่วฟ้าเนี่ย
ตั้งแต่เช้าเนี่ยเดินจากนครราชสีมานะ
ได้กี่กิโลแล้ว
เอ่อ นำทำขบวนนำกิจกรรม เดินทะลุฟ้าจากโคราชเข้ากรุงเทพเดินมาได้ ไม่ได้บอกว่าเดินมาถึงเท่าไหร่
เขาแค่เดินวันสิบกิโลเองนะ
วันละสิบ แต่ระยะทางมันสองร้อยสี่สิบเจ็ด
สิบหกกิโล
อีก ยี่สิบสี่วัน
เขาเขาเข้าสองสี่เจ็ดห้าไงสองสี่เจ็ดจุดห้าไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาจะเอางั้นเลยเชิงสัญลักษณ์ไปหมดไง
อ๋อเอางั้นเลย เออ สัญลักษณ์ไปหมดเนาะ
เออสองสี่เจ็ดห้า
อืมอืม อืม อืม
กิโลที่สองสี่สองพันสี่ร้อยสี่เจ็ดจุดห้าศูนย์
จะเดินวันละ สิบหก กิโล วันนี้เริ่มวันแรกใช่ไหมคะ
เออ
ก็อีก สิบห้า วันค่อยเจอกัน
โอ้ย
ทำนึกว่าตัวเองเป็นพี่ตูนหรือไง
ฮะ
ฮะ
สิบห้าวันนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะเดินคุณต้องผ่านลำตะคอง <laughs> ขึ้นเนินลงเนินอีกนะ
หุยมันมัน มันเหนื่อยนะ
เออที่เจอหนองแคอีกอ่ะ
ตูนอะ ตูนบอดี้สแลมตอนที่เขาหาเงินให้โรงพยาบาลอะ
เขาวิ่ง
เขาวิ่งเสร็จปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาคือกระดูก กระดูกหมอนรองกระดูกอะ
ใช่
มีปัญหาเลยนะ
อ่าพวกนี้เขาไม่เป็นไรเขาเดินเนี่ยวันสิบหกกิโลโอเคนะ
โอเคเหรอ
อ่าได้อยู่ ที่แต่ว่าระวังสิบล้อหน่อยก็กัน
มีแอบขึ้นรถไหม
สิบล้อเยอะ
มีแอบขึ้นรถป่ะ
คือพวกนี้เขาเราไม่อยากเขาเดินกลางวันเดินกลางคืนถ้าเดินกลางคืนก็อากาศไม่ค่อยร้อนแต่เดินกลางวันก็อย่างว่าเดินเนี่ยเกีดขวางทางจราจรก็ด้วยนะคน คนเยอะหน่อยนะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าจะจะ อ่าบางคนก็นั่งรถไปรอดักข้างหน้าก็ได้
อือหือ
นะ
อ่า ปล่อยให้เพื่อนๆก็
สิบหกกิโลนี่ก็ สบายๆนะไม่มีอะไรเช้าเย็นนะมันถึงอยู่แล้ว
วันละสิบหก
โธ่
โอ้ยดูคนนี้ คนนี้เดินสิบค่ะดูคนนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วเดินวันละสิบ
โอ้ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงสิบนะ
ไม่ถึงเหรอ
ห้าหกกิโลหกกิโลหกเจ็ดกิโลช่วงนี้
โอ้ยนี่ก็เยอะนะ
หกเจ็ดกิโลเอง
จริงเหรอฮะ
ใช่
โอ้โห
ไม่เยอะไม่เยอะ
เดิน เจ็ดสิบแล้วไง เดินวันละเจ็ดกิโลก็เยอะอยู่
นะ เจ็ดสิบกว่าแล้วนะอย่าไปบอกเขาสิ
<laughs> ไผ่เธอ เธอเดินน้อยไป เธอดูลุงคนนี้ก่อน เธอต้องเดินมากกว่านี้นะไผ่
นี่เขาเดินสบายๆเห็นป่ะ
เออ เออ เดินสบายๆ
เดินไปเรื่อยๆ
เออเออ
อย่ามาต่อยร้อนก็สู้ไป
เออ เอ้ย เขาใส่รองเท้าสบายๆอยู่แล้วแวะจิบกาแฟข้างทาง
อืม
โอ้ย เขาก็มีตรงมีตัง
ใช่แต่ว่าต้องไปต้องไปศาลไหมอีกวันสองวันต้องไปศาลไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวค่อยขึ้นเครื่องบินมาแล้วกลับไปเดินใหม่
แล้วไปกลับย้อนกลับไปเดินใหม่ใช่ไหม ที่จุดเดิมนะ
ที่จุดเดิมที่จุดเดิม
อย่าสวมรอยเดิมอ้างว่า
เออ
มาแล้วเออมากรุงเทพแล้วขี้เกียจกลับไปไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่ามาล้มเลิกนะจำได้นะ
เสียปฏิญาณนะ
เดี๋ยวจะเช็คทุกวัน
ใช่
เออส่วนลุงปนัสยาวันนี้นะคะก็นำมวลชนของเขาเนี่ยไปยื่นจดหมายเปิดผนึกอ่านจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์นะคะโดยอ้างว่ารัฐบาลไทยใช้ความรุนแรงในการกระทำประทุษร้ายในการปราบปรามผู้ชุมนุมแล้วก็มีการจับกุมผู้ปราศัยผู้ชุมนุมจำนวนมากอย่างต่อเนื่องขัดหลักสิทธิมนุษยชนปฏิเสธสิทธิในการประกันตัวของผู้ต้องหาในระหว่างดำเนินคดีก็คือกรณีเพื่อนเขาสี่คนน่ะพริชชีวรักษ์อานนท์นำพาสมยศพฤกษาเกษมสุขปฏิวัติสาหร่ายแย้มถูกหนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหมแล้วก็ถูกจองจำที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจนถึงวันนี้ยื่นขอประกันตัวหลายรอบแล้วก็ไม่ได้รับการประกันตัว เขาก็ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญศาลอาญาสำนักนายกกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติตลอดจนหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมเที่ยงธรรม คิดถึงคำนึงถึงเกียรติศักดิ์ศรีของความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วย นะ
คือต้องมองด้วยความเป็นธรรมนะ คือศาลในหวังดี คุณอยู่ในคุกก็ดีแล้ว
อืม อย่าไปก่อคดีเพิ่มเดี๋ยวเหนื่อย
ถ้าคุณออกมาคุณก็ก่อคดีเพิ่มอีกใช่ไหม
ใช่เหนื่อยเหนื่อย
เป็นเจ้าหน้าที่ไล่ตามจับอีกใช่ไหมทำคดีเพิ่มไปอีกนะแล้วก็เหนื่อยคดีคุณก็พอกพูนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่แย่ทั้งคู่ อืม พักพอกพูนแล้วไม่ได้ไม่เกิดมรรคผลด้วย
มันไม่ดี ไม่ดีอยู่ในนั้นดีแล้วไงไม่ต้องไม่ต้องเกิดมีคดีเพิ่มอีกเพราะว่าคุณออกมาปุ๊บถ้าคุณอยู่เฉยๆนะคนก็
คือ คือ
พวกขบวนการเดียวเขากล่าวหาใช่ไหมว่า
ค่ะ
หมดน้ำยาแล้วไม่เอาแล้วไม่สู้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เอาไปหลบตัวในคุกดีกว่าเนาะ
คุณต้องไปหาคุณไม่สร้างคดีเพิ่มอีกใช่ไหมแต่อยู่ในคุกปุ๊บคุณอ้างอะไรว่าเฮ้ยผมติดคุกอยู่ทำอะไรไม่ได้นะ
ฮ่าฮ่า อ๋ออ๋ออ๋ออืมอืมอืม
ใช่ไหม ผมอยู่ในคุกทำอะไรไม่ได้ต้องฉันขออภัยในความไม่สะดวกด้วย
ควรจะขอบคุณศาลใช่ไหมคะอือหืออืม
ใช่ ต้องดูอย่างนี้ด้วยนะว่าออกมาปุ๊บมันต้องแรงภาคบังคับอ่ะ
ก็ก็ดูลุงสิพอลุงไม่ได้เข้ากับเพื่อนน่ะลุงต้องวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
เหงาอ่ะเหงาอ่ะ
เหงาเลยต้องวิ่งวิ่งสร้างเรื่องจุดต่าง
เหงา ที่จริงเนี่ย อีกไม่กี่วันคงจะเข้าไปอยู่นั้นด้วย
ๆฮะ
ทั้งไผ่ทั้งไผ่ทั้งอะไรทั้งไผ่
เขาคดีวันไหนเนี่ย
ฮะ
ไม่กี่วันนี่เหรอ
ไม่สมไม่กี่วันนี้แหละไผ่กับอะไรอ่ะ
กับรุ้งเนี่ย
ลุงแล้วอีกคนหนึ่งชื่ออะไรอ่ะไผ่ แล้วก็มีอะไรคนหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวต้องเข้าไปด้วยใช่ไหม
อ่า สามคนอ่ะ
แอมมี่แอมมี่
เออไม่รู้อ่ะ
นี่แอมมี่กับไผ่ดาวดินนะเตรียมได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
อืม อ่า
นะแล้วก็หมายเรียกต่างๆที่
ร้อยสิบสองด้วย
ที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินนะคะกรณีร่วมชุมนุมโอ้ยตั้งแต่ปีที่แล้วยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกสาม
ไม้ไผ่และรุ้ง
ไม้ไผ่รุ้ง
อ่าต้องโดน
ต้องโดน
นี่ไม่ ไปเจอข้อกล่าวหาต้องไปเจอขึ้นศาลไปเจอที่ศาล
โอ้โหวันนี้นะคนที่อยู่ในเรือนจำเขาก็ว่างเขาไม่ต้องเขาไม่ต้องเคลื่อนไหวไงเขาก็มีเวลาแต่ง
ใช่
บทกลอน
เหรอ
ก็เขียนจดหมายจากเพื่อนนะบอกว่าตอนนี้ศาลไม่ให้สิทธิประกันตัวพวกเราที่เรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็คงจะถูกจำคุกอีกนานจนกว่าบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงคุกกักขังและพรากเสรีภาพไปจากเราแต่ไม่สามารถพรากความคิดความฝันถึงบ้านเมืองที่มีเสรีภาพมีความเท่าเทียม
โอ้ย อันนี้คนอื่นเขาเขียนมาก่อนนะเยอะแล้ว เนลสันแมนเดลาเขียนมายี่สิบเจ็ดปีกว่าจะออกมา
จริงเปล่า
ใช่
เอออันนี้ขอเริ่มเขียนบ้าง
นะ ฟิเดลคาสโตรก็เขียนอย่างนี้แล้วก่อนแล้วทั้งนั้นใช่
จริงป่ะฮะจริงอ่ะเออ
ก่อนหน้านั้นเขียนมาเยอะแล้ว วิสงวิสาคันทงกันทับรุ่นก่อนก็เขียนหมดแล้ว
เขียนหมดแล้วเนาะ
ใช่
มันเป็นธรรมเนียมเหรอเข้าไปต้องเขียนเนี่ย
ทำเนียมปฏิบัตินั่นแหละ
อือหือ
แต่ตอนที่อยู่ในนั้นก็ยังว่านะก็ต้องต้องเขียนอย่างนี้ล่ะ
ต้องเขียนอย่างนี้นะ
ไม่รู้ทำไงกันนี่
จะมาทำเพลิดเพลินไม่ได้
จะมาเขียนถึงบอกมา
นี่เขาก็บอกว่า
เมนู
คุกอาจขังหนึ่งเม็ดฝนได้แต่ไม่อาจขังพายุที่กำลังก่อตัวได้
เออก็เนี่ยลิ้นก็ว่าไปเรื่อยเปื่อยนะครับ
<laughs>
แต่เขาขังคุณไว้ก่อนในชัวร์ๆแล้ว
ขังไว้ก่อน
เขาขังคุณชัวร์ๆแล้ว
ต้องขอบคุณนะจะได้ไม่ต้องไปสร้างเรื่องอีกนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องสะสมคดีส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วติดตามกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถอนเถอะครับท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วไม่งั้นจะอภิปรายต่อไม่ได้
ตกตกลง เงินเงินที่
ท่านประธานครับ
ท่านประธานคะ
หลายหนแล้วนะครับ ดื้อด้านจริงๆคนนี้ แก่แล้วยังดื้อ ขอให้ท่านประ
พอแล้วครับพอแล้วครับ นั่งนั่งลงเถอะครับท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับผมขอเถอะนะครับ
เม้งจะว่าไง
กลัวเสียหน้าเหรอครับ
เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ